สวัสดีครับ พบกับหมอหนุ่มอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ยังลงเรื่องราวเกี่ยวกับลอตเตอรี่กันต่อนะครับ มีคนถามผมว่า เคยขึ้นเงินรางวัลกับธนาคารบ้างไหม มันยุ่งยากแค่ไหน แล้วค่าธรรมเนียมในการขึ้นเงินโดนหักมากน้อยแค่ไหน ผมก็เลยไปหาคำตอบมาให้เพื่อนๆ ได้เปรียบเทียบดู เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ว่าขึ้นเงินที่ไหนสะดวกที่สุด และเสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุด ไปดูกันครับ เรามาดูกันที่ธนาคารทั้ง 3 ธนาคารนะครับ ธนาคารที่ว่าก็มี ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ผมเลือกขึ้นเงินที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ เพราะคิดว่าเร็วที่สุดแล้ว เมื่อเปรียบเทียบจากการทำธุรกรรมหลายๆประเภทที่ผมเคยไปทำมาครับ ขั้นตอนก็มีอยู่ว่า กดบัตรคิวก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากดเลขไหน ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาขึ้นเงินรางวัล หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการกดให้เรา จนกว่าจะถึงคิวเราก็นานพอสมควร เพราะผมไปขึ้นเงินวันเสาร์ในสาขาที่เปิด ในห้างสรรพสินค้า พอถึงคิวเราเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราเอาเอกสารมากรอก มีตัวอย่างในรูปภาพนะครับ เช่น วันเดือนปีที่เราไปขึ้นเงิน ชื่อสกุลของผู้ไปขึ้นเงิน เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ หลังจากนั้นเราก็กรอกข้อมูล เลขรางวัลที่เรามาขอขึ้นเงิน เช่น 2 ตัวล่าง 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลัง วันนั้นผมไปขึ้นเงิน 4 ใบ เป็นเลข 3 ตัวหน้า 2 ใบ และเลข 3 ตัวท้าย 2 ใบ โดยที่เราจะต้องกรอกหมายเลขสลากงวดที่ ชุดที่เท่าไหร่ ระบุลงไป ประเภทของรางวัลก็ต้องระบุลงไปด้วยนะครับจำนวนเงินรางวัลก็ต้องระบุ คือต้องระบุรายละเอียดให้หมดในแบบฟอร์มที่เจ้าหน้าที่ให้กรอก จากนั้นเรามาติ๊กที่ช่องรับเงินสดนะครับ จะสะดวกกว่า เพราะว่าเราจะรับเป็นเช็ค หรือ จะให้โอนเข้าบัญชี ก็ย่อมทำได้นะครับ แต่ผมเลือก รับเป็นเงินสดแทน จบขั้นตอนแค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้น เราก็ยื่นแบบฟอร์มที่เรากรอกเมื่อกี้นี้ พร้อมบัตรประชาชนตัวจริง และเลขรางวัล ให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อ นำสลากไปตรวจสอบ และนำแบบฟอร์มของเราไปทำการพิมพ์ และสั่งปริ้นข้อมูลให้เราอีกทีหนึ่ง หลังจากเจ้าหน้าที่ ลงข้อมูลและทำการปริ้นออกมา2ใบ ให้เราลงลายมือทั้ง2ใบ เราก็ทำการตรวจสอบ ว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องเราก็เซ็นรับ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็ทำการทักท้วง ให้เจ้าหน้าที่ ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เจ้าหน้าที่จะถ่ายบัตรประชาชน และ ถ่ายสลาก คู่กันมาให้เราเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง เมื่อทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะคืนบัตรประชาชนตัวจริงพร้อม ใบรายการขึ้นเงินรางวัลให้แก่เรา1แผ่น อีก1แผ่น ทางธนาคารจะเก็บไว้พร้อมสลากรางวัล และ ใบนำฝากให้เรา1แผ่น เป็นอันเสร็จขบวนการขึ้นเงินรางวัล สำหรับค่าธรรมเนียม ธนาคาร จะคิดร้อยละ1ของเงินรางวัล ค่าอากรสแตมป์ จะคิดตามประเภทของสลากนะครับ โดย คิดสลากกินแบ่งรัฐบาลร้อยละ 0.5 ของเงินรางวัล และ คิดสลากการกุศล ร้อยละ 1 ของเงินรางวัล สรุปง่ายๆก็คือ สลากกินแบ่งหักร้อยละ 1.5 ของเงินรางวัล สลากการกุศล หักร้อยละ 2 บาท ของเงินรางวัล ต่อไปนะครับ เรามาดู ร้านที่ปิดป้าย รับซื้อรางวัลกันบ้างนะครับ ผมเดินเข้าไปในร้านบอกทางร้านว่ามาขึ้นเงินรางวัล ทุกร้านจะขอดูที่สลาก ใช้เวลาไม่นานก็จะบอกเราว่า สลากกินแบ่งหักร้อยละ2 บาทนะ สลากการกุศลหักร้อยละ3 บาท รับไหม ถ้าเราตกลง ก็จะจ่ายเงินทันทีโดยไม่ต้องกรอกเอกสาร และขอดูบัตรประชาชน บางร้าน จะหักค่าธรรมเนียมโดยไม่แยกประเภท ของสลากนะครับแต่คิดที่ ร้อยละ3ของ เงินรางวัล เป็นยังไงบ้างครับ เราพอจะรู้แล้วว่า ถ้าไปขึ้นเงินรางวัลกับธนาคาร จะใช้เวลานานแค่ไหน หักค่าธรรมเนียม ไม่มาก แต่ถ้าไปขึ้นเงินกับร้านค้าที่รับซื้อสลาก ใช้เวลาไม่นาน แต่หักค่าธรรมเนียม ต่างกันนิดหน่อย เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ ว่าเลือกขึ้นเงินที่ไหนจะสะดวกกว่ากัน หรือคุ้มกว่ากัน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ